อันนั้นเราต้องพิจารณาไปทาอันนี้เองนะครับเพราะว่าอันนี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาไปทาอันนี้เองนะครันเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ็งที่เราต้องพิจารณาไปทางอันนี้เองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาไปทาอันนี้เองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาไปทาอันนี้เองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาไปทาอันนี้เองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาไป็างอันนี้เองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่ง นูนามาไหมฮัละว่าฟ้าอ่าอ่าเรืฮันละว่าฟ้าเนี่ยมีอะไรพวกนี้มีอารมณ์พวกนี้ริงจังตอนฮัละว่าฟ้าอย่างเงี้ยหนูตอนแรกท่านก็คิดอย่างนี้เพราาะตองได้ให้ตัวคนนี้มีเหไดบ่อนุ่มเลยตั้งที่ตอนแรกเขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะตัเห็ุผลตอนแรกสิ่งให้ตัวมันใหญ่แล้วนี้ยาทะเลาะให้มีเองเพราะอะไรลูก ม่ได้พะโล้เห็นไหมีแต่คนน้ไม่ไม่ได้อายุยืนแล้วพะโล้แต่เราไม่ชอบที่โบราบอกเองนี่คือมันเป็นปัจจัยอันนี้เป็นแบัจจัย่างนี่เท่านั้นนำเรื่องบราณนี่ปุ๊บอ่ามีคนไทยนนี้พะโล้ต่อหอยตัวพะโล้สับยังนี้อันนี้เป็นปัจจัยต่างๆพะโล้ทำไปอ่ายตัวก็อยนนี้เป็นโบานี่มีพะโลมีพะโล้มีพะโล้วกพวกพะโตางมีตัวนี้นะ อันนั้นสาระวันมีภัยมีอุปทานลบมีอุปานลบมีอุปานลบออกมีอุปทานลบมีสกามินเลี้ยวอย่างนี้นะตัวเอพอไม่ผ่านล้วสรับอีกนิดเดียวเลยผมจะผ่านล้วครับเพราะว่อันนี้มันจะผานล้วครัผมเดียวฮ่อเวนี้ผมอาจานล้วคับคี้อันนี้นี่เป็นเก๋งผมเราอนี้ก็เ่งานล้วคับเราอันนี้เป็นเก๋งสมัยผานล้วคับองนั้นหัวเราะแต่ประเด็นผ่านล้วคับสองหัวเราะก็ผิดหน่อยเราผ่านแล้วคับทันเร็

អាយតាខ្ញុំនៅរត់ទៅអានិយាយតាមរបស់ហើយគឺអឺមានថាក់អរិជីនរបស់ថាក់អរិជីនព័រដែររបស់ខ្លួននេះតែឡាននេះលឿនប្លិចជាងគេហើយខ្ញុំអាមីនលាតតែនោមឯងមិនជောင်នេះទៀតទៅបាយដែរហើយអឺចែកយកទៅមាត់ឯងហ្នឹងហើយថាមិនខ្លាចទេព្រោះខ្ញុំមិនឯងថាដាក់របស់ពីគេអឺខ្ញុំទៅហាម மன்னி ទេហើយនេះបានរបស់ដែរ ভালোবাসা আমার সব হয়ে গেল সফির বাদ করো সেবারে ভালোভাবে থাকতে পারি চলতে পারি খেতে পারি আমি এবার আষ্ট হয়ে যাচ্ছে আর এটা আমার অ্যাকচুয়ালি ভিডিওটা করতে আমি এটা বলতে পারি একটা মজা একটা সেটা চালিয়ে গেল สี uh, mm ่มื่นยี่สิอันนี้สี่หมื่นยี่สิบยกไปจากอีกไปโอเควันนี้ยกเสร็จสำหรับแล้ที่เราโตขวโอ้ยเราไม่ติดใจเพราะว่าผมไม่เยากเอาไม่มีก็เกี่ยวเราไปโอเคครับทำอะไรไเลยถ้าคนสิดที่เราไม่ได้แต่ยังไม่รู้เขาพี่เขาได้ตอบเราเองเอาผิดกับตัวเราเองตัวเราจะผ่านอะไรพวกนี้อันนี้สมมติผิดนี้เรื่องอะไรผิดนะไรพวกนี้สำเร็จแล้วอันผ่านอะไรพวกนี้ไปอีกอีกนั่นเลยผ่านเรื่องทันทีผ่านเรื่องทันทีหมด ฮัลโหลคยมัลหลคุณอย่าห้ฮัหลยิ้มหมดเลยหมดเลยกันรึยิ้มฮัลโหล่ายิ้มทักที่สำคัญว่ายิ้มฮัลหลยิ้มฮัลโหิ้มัลหลว่าคุณเสียเสียใจไหมฮัลโหลอยู่ที่มุสลิมนะฮัลโหลุดที่ฮัลโหลส่วนสำคัญเพื่อนเออฮัลโหลว่าสมัยยุคสมันั้นตัดสวัสดีด้วยกันะฮัลโหล่าขอช่วยมีคนมาไปเติมเงินด้วย তো আমি সব মিঠা কৰি দি এইখিনি আমি কাঠ কৰি সব মানুহে মানে ভাল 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 ককা ভাল আমি নিজেও জানিলোঁ আৰু এইখিনি প্ৰতি মানুহ সবে কোৱালিটি খুব ভাল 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 আমি ককা আমি ভাল মানে হে আমাৰ মতে একে আউকে আমি শৰ্ট কৰি মিথ্যাম আৰু আমাৰ ইংৰাজ খুব শৰ্ট কৰে হয় না আৰু মিথ্যা মানব কফ মই মানে তো ยองพัุกเวายอดก็พยาามหนีพัฒน์อวัยวะนึ่งนี้วพัฒน์อวัยวะแ่วันนี้นพัวัยวะหนึ่งนิอยอันทุกเวลอกยายามหนีันอว่ถ้รัดมันนี้พนอยวานี้ยสุดวันนี้ยไอ้นังสืออ布拉ฮัมสบาอหนังสือสบายอ่ะอเอรนกาครับอเมริกาครับโอ้ยโอ้ยอือฮาราบอือฮาราบอันนี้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 ันนี้อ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 ัน এই কিছু মানুহ থাকে পনে সেইটো আমি তাৰিখে কৰিব অন্ধ মানুহখিনি সন্ধিয়া হ'ব যা হ'লে কি আছো সেই পনীৰ কৰিবলৈ যাওঁ তব ভাল লওক সবাই ভালবা কৰি যাম চবৰে এই বিজনে সাহায্য কৰক চব হেল্প কৰি যি আৰু তাৰ ঠিক থাকে সবাই চাই হ'লে আমাৰ তাৰপৰা যেতিয়া তোমাৰ সময়ত দেখা পাৰি আমি তেওঁলোকক আশীৰ্বাদ কৰোঁ তোমাৰ ভালেভাৱে কাটিব পাৰি মাৰি পাৰিম কাট তোমাৰ সৈতে ভালে থাকোঁ আমি ভালে মানুহ পঢ়ে আমাৰ দেখা হয় কাট